เปิดสักปิดเปิดปิดเปิดสักพักทำงานนะครับ On แล้ว 2.5 แอมป์นะครับ 2.7 นะครับ 2.79 3 แอมป์ ขอเช็คแรงไฟไว้ก่อน ตัวนี้ ที่ตัดนะครับ จิ้มไปจิ้มมา on ทีนี้ทำงานอยู่ที่ 306 นะครับ เทียบ DC ตอนที่ทำงานเป็นเท่าไหร่ DC ตรงขาออกนะครับ เทียบ ตอนที่มอเตอร์หมุนนะครับ 300 ไอ้ 130 131 32 131 นะครับ เป็น AC เท่าไหร่นะครับ 300 371 73 นะครับ ฝั่งนี้100 300 356 โอเค คงจะต้องล้างเมนบอร์ดดู เดี๋ยวดูพัดลมคำสั่งพัดลมนะครับออกเท่าไหร่ ตอนทำงานนะครับเดี๋ยวตั้งเป็น DC ตั้ง DC 1000 โวลต์นะครับ 308 นะครับ ไฟ 15 โวลต์เท่าไหร่นะครับ ขณะทำงานนะครับ ตัวนี้ทำงานก็ 14 โวลต์นะครับ ปรับ speed พัดลมก็ 2 โวลต์ feedback นี่ 1 โวลต์ 1 โวลต์ตั้ง range ต่ำหน่อย ตั้ง 250 โวลต์จะขึ้นเท่าไหร่ โอเค feedback ก็ 1.6 นะครับ ตั้งลงที่ 250 โวลต์ DC ตัว control ก็ 2.6 โวลต์นะครับ ตรง 15 โวลต์ได้เท่าไหร่ 14.5 แล้วก็ไฟตรง เทอร์มิเตอร์ต่างๆ เทอร์มิเตอร์ก็ประมาณนี้ ตัวนี้ 1.1 นะครับ โอเค ทำงานแล้ว โอเค อย่างน้อยก็ทำที่ 8 แอมป์นะครับตอนนี้ แอร์ตันนะครับ แอร์ตันอยู่ด้วย นี่ก็คงต้องล้างเมนบอร์ดดูนะครับ โอเค รบกวนปิดรีโมทอีกทีครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ ปิดรีโมทแล้วใช่ไหมครับ
ปิดแล้ว
ครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ต้องรอรอบเขาตัดก่อนนะครับ โอเค ก็สรุปนี่เขียวนี่ทำงานก็คือ on ปกตินะครับ เหลืองนี่ก็คือ on แล้วนะครับ รอหยุดแป๊บหนึ่ง โอเค หยุดแล้ว รบกวนปิดเบรกเกอร์เลยครับ ปิดแล้วใช่ไหมครับ ปิดเบรกเกอร์แล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ โอเค เดี๋ยวช่างขอรื้อบอร์ดแป๊บนึง โอเค เนี่ยบอร์ดดูนะ มีจิ้งจกอะไรเข้าไหมนะครับ ดูแล้วก็ไม่มีอะไรนะ สะอาดเกลี้ยงเกลา โอเค ทีนี้ก็ถอดเคียร์ปอยตอนนี้ยกขึ้นมาได้เลยนะครับ มีอะไรก็คงจะต้องล้างเมนบอร์ดดู โอเคครับ ตอนนี้ก็ล้าง น้ำมันแล้วนะครับ พี่ครับ รบกวนเปิดเบรกเกอร์แล้วเปิดแอร์อีกทีครับ ล้างแล้วนะครับ ถ่ายไว้กัน ออกแรกไฟเขียวติดนะครับ ครับ เลขแปลนดัง เปิดวาล์ว ไฟเขียวกำลังจะกระพริบตลอดนะครับ ตรง ไฟเขียวอ่อนอันนี้ขึ้นนะครับ กระพริบ เขียวกระพริบ ตรงนี้กระพริบตลอดนะครับ เปิดแอร์แล้วใช่ไหมครับ
เปิดแล้วค่ะ
ผม โอเครอหน่วง3 นาที ไฟสื่อสาร กระแสนี้ไม่ทำงาน1เดี๋ยวเราวัดไฟ AC จะมีเท่าไหร่ ทำก็ไม่ทำ AC จะทำได้ตลอดไหม AC ตรง F1 F2 นี่นะครับ เป็นลบนี่มานะ เมื่อกี้ตั้งเป็น DC นะครับเนี่ย เทียบ N เทียบกับ F เป็นลบนะครับ F1 F2 จะเป็นลบ30เท่าไหร่26 25เนี่ยสลับ เอา N เป็นบวกนะครับ วัดลำบากอีกอ่ะ โอเคจับ N นะครับ เทียบกับ F นะครับเป็นลบ ได้8 9 11 9 8 11นะครับเทียบ N นะครับ ต่อไปอีกเส้นหนึ่งนะครับ เทียบ N เหมือนกัน2 9 1 0อ่ะออนแล้ว ออนนี่จะเป็น14 15นะครับ นี่นะ11 14 15ออนพัดลมเริ่มหมุน หมุนเป็น26 23 24 25 26นะเป็นออนนะครับ ถึง30นะครับ30 25นะครับ25 24ตัวหนังสือก็หายหมดแล้วตรง F1 F2 แหละ โอเคก็เป็นเหมือนกันตัวนี้จะเป็น25 24 21เป็น21 20นะครับ19เทียบ N นะครับ สปีดสูงสุด19 23 24อีกตัวหนึ่งนะครับ พอเห็นแล้วกัน เป็นลบ26 27 28โอเค ใช้ได้ ล้างบอร์ดหน่อย โอเคครับรบกวนกดปิดรีโมทเลยครับ ครับปิดรีโมทแล้วก็ปิดเบรกเกอร์ครับ โอเค เอาละก็เหลือล้างแอร์ นะครับ ยังไงช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์
มันเป็นที่อะไรเสียเนาะ
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ ฝุ่นมันเยอะครับฝุ่นมันเยอะต้องล้างเมนบอร์ดด้วย ความชื้นต่างๆ